พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง นักษัตร เจาะลึกดวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนที่เกิดปีระกา สวัสดีครับ ใครที่เตรียมตัวรับพลังใหม่ๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ เพราะผมจะมาเจาะลึกดวงชะตา สิบสอง นักษัตร ในปีม้าหรือปีมะเมีย เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ให้เฮงปัง พร้อมด้วยวิธีเสริมดวงแก้ชง ช่วยสะเดาะเคราะห์ เปลี่ยนร้ายเป็นดี เสริมสิริมงคลให้ดวงรุ่งยิ่งขึ้น และที่พิเศษไปกว่านั้น ผมจะมาบอกเคล็ดลับเสริมดวงเฮงปังในปีม้า ด้วยสีมงคลประจำนักษัตร สีไหนถูกโฉลก สีไหนนำโชคบ้าง จะมาบอกกันในคลิปนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเลขนำโชคประจำปี หกเก้า ปิดท้ายด้วยทิศมงคล ทิศไหนดี ช่วยส่งเสริมสิริมงคลประจำตัวคุณ เราจะไปดูกันทั้งหมดในคลิปนี้ครับ และหากใครที่ยังไม่รู้ว่าปีม้าปีนี้มีใครชงบ้าง ผมจะมาบอกให้ทราบเพื่อเตรียมรับมือ พร้อมด้วยคำแนะนำวิธีแก้ชงให้ดวงดีขึ้น ซึ่งปีนี้ดวงชะตาที่ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าชงปะทะ คือคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนูครับ จะเป็นการชงที่รุนแรงกว่าเพื่อน อาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้น จึงต้องระวังไว้หน่อยครับ โดยสิ่งที่อยากฝากเตือน คือปีนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เกิดการหักเหของดวงชะตาอย่างไม่คาดคิดมาก่อน และนอกจากนี้ก็ยังมีปีชงร่วมอีกสี่นักษัตรครับ ซึ่งถ้าเทียบความแรงแล้วก็จะลดน้อยกว่า ปีชงร่วมทั้งสี่นักษัตรได้แก่ หนึ่ง ปีมะเมีย หรือปีม้า เรียกว่าชงตัวเอง เป็นปีคัก มีความรุนแรงรองลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นมักจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต สอง คือปีเถาะหรือปีกระต่าย ชงแบบเบียดเบียน เรียกว่าปีเฮง มักจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความขัดแย้ง รวมถึงคดีความ ปีชงร่วมที่สาม คือปีระกา หรือว่าปีไก่ เป็นลักษณะของการแตกแยก เรียกว่าปีผัว เป็นลักษณะของการแตกแยก แตกหัก เกิดการขัดแย้ง การทะเลาะ ส่วนปีชงร่วมสุดท้าย คือปีฉลู หรือว่าปีวัว เรียกว่าปีไห่ ลักษณะมักจะเกิดการถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหา หรือถูกให้ร้ายต่างๆ ถัดมาเรามาเช็คดูกันว่า คนที่เกิดปีชงทั้งห้านักษัตร มีใครเกิดปีไหนกันบ้างครับ ปีชวด เรียกว่าชงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เกิดในปี สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าศูนย์สาม สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองเจ็ด สองห้าสามเก้า สองห้าห้าหนึ่ง และ สองห้าหกสาม ต่อไปเป็นปีชงร่วม คือปีม้า เรียกว่าปีคัก คือคนที่เกิดในปี สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์เก้า สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสามสาม สองห้าสี่ห้า สองห้าห้าเจ็ด สองห้าหกเก้า ถัดมาเป็นปีเถาะ เรียกว่าปีเฮง คือคนที่เกิดปีพศ สองสี่แปดสอง สองสี่เก้าสี่ สองห้าศูนย์หก สองห้าหนึ่งแปด สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่สอง สองห้าห้าสี่ สองห้าหกหก ถัดมาปีระกา หรือปีผัว คือคนที่เกิดปีพศ สองสี่แปดแปด สองห้าศูนย์ศู สองห้าหนึ่งสอง สองห้าสองสี่ สองห้าสามหก สองห้าสี่แปด สองห้าหกศูนย์ สองห้าเจ็ดสอง สุดท้ายปีฉลูหรือปีไห่ คือคนที่เกิดปีพศสองสี่แปดศูนย์ สองสี่เก้าสอง สองห้าศูนย์สี่ สองห้าหนึ่งหก สองห้าสองแปด สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าสอง สองห้าหกสี่ เราดูปีชงกันไปครบทั้งหมดแล้ว ต่อจากนี้เราก็มาดูวิธีแก้ชงกันบ้างครับ เพราะของทุกอย่างมันมีวิธีแก้ทั้งนั้น ซึ่งวิธีแก้ชงก็ทำได้หลากหลายครับ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญเพื่อสร้างพลังงานบวก เสริมบารมีและสิริมงคลให้กับตัวเอง โดยเริ่มจาก หนึ่ง ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ เป็นวิธีแก้ชงที่ดีที่สุดครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีชวด ให้ไปไหว้ขอพรที่วัดจีน หรือศาลเจ้าที่มีองค์ไท่สวยเอี๊ยะ อย่างเช่นวัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่ เพื่อขอให้ท่านคุ้มครองดวงชะตา ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นครับ และสอง คือการทำบุญทำทาน อย่างการบริจาคโลหิต หรือทำบุญลงศพ ก็จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องเคราะห์กรรม หรืออุบัติเหตุร้ายแรง การปล่อยชีวิตสัตว์ ก็อย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเสริมเมตตาบารมี และเสริมสร้างบุญใหม่ ทำทาน บริจาคเงิน บริจาคสิ่งของ หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ เป็นทานบารมีที่มีอานุภาพมาก ช่วยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีได้ วิธีแก้ชงข้อที่สาม คือถือศีลปฏิบัติธรรม หากใครพอมีเวลาก็ลองไปถือศีลปฏิบัติธรรมสักสามวันเจ็ดวันครับ แล้วแต่ใครจะสะดวก โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงปีปะทะนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลาไป ก็ให้เน้นหมั่นทำความดี รักษาศีล ทำจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่คิดร้าย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นกันครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่เกิดปีชงทั้งห้านะครับ คือการดำเนินชีวิตต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้น มีสติ ไม่วู่วาม ไม่ใจร้อน จะขับรถก็ต้องระมัดระวังให้มากครับ โดยเฉพาะยามวิกาล ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านยามค่ำคืนครับ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดี ช่วงนี้ยังไม่ปลอดภัย และควรหลีกเลี่ยงการไปงานศพ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว หรือว่าญาติสนิทกันจริงๆ ก็ควรเลี่ยงครับ และไม่ว่าใครจะชงหรือไม่ชงก็ตามครับ การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท จะช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายต่างๆ ไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าปีม้าธาตุไฟ มีพลังร้อนแรงมากในรอบหลายปีทีเดียวครับ ถ้าส่งผลดีก็ดีแบบพุ่งทะยาน แต่ถ้าส่งผลร้ายก็น่ากลัวทีเดียวครับ ซึ่งความจริงแล้วคนที่ปีชงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโชคร้ายเสมอไปนะครับ แต่จะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากกว่า เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะบางคนชงแล้วรวยก็มีนะครับ แต่เพื่อความสบายใจก็ไปแก้ชงจะดีที่สุดครับ และต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาอย่างละเอียดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ วางแผนชีวิต และต่อท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวง เราไปเริ่มดูกันเลยครับ ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์สำหรับปีระกา เป็นปีแห่งการงานพุ่งทะยาน พร้อมเปิดทางรวย ดวงชะตาปีไก่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือว่าโชคดีกว่าเพื่อนร่วมปีชงทั้งหมดครับ ดวงอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีทีเดียว ปีนี้งานหนักก็จริง แต่โอกาสก็ใหญ่ตาม เป็นปีของผู้นำอย่างเต็มตัวครับ งานพุ่ง งานเด่น ทำอะไรขึ้นไปหมดครับ ปีนี้ชาวปีไก่จะได้แสดงถึงความเป็นผู้นำเทรนตัวจริง การงานก็จะเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกกับโครงการใหม่ๆ ได้รับมอบหมายงานใหญ่ โดยรับหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการภาพรวมทั้งหมดครับ เป็นภาระหน้าที่ที่ใหญ่ ต้องรับผิดชอบสูง แต่ก็มาพร้อมกับโอกาสที่ใหญ่ขึ้น จะเป็นประตู เปิดทาง นำไปสู่ความก้าวหน้า แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ เป็นปีแห่งการงานที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ไม่มีอะไรมาขวางคุณได้ จะพบแต่ความโชคดี สำเร็จ ราบรื่น เป็นปีทองของการงานอย่างแท้จริงครับ แต่ก็มาพร้อมกับความกดดัน ความคาดหวัง ภาระหนัก ที่ต้องทำให้ดีที่สุด เรื่องที่ต้องระวังก็คือ ด้านเอกสารสัญญาต่างๆครับ ต้องตรวจดูให้ละเอียดทุกครั้ง ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องยุ่งๆตามมา ปีนี้ยังได้ผู้อุปถัมภ์อีกด้วย เรียกว่าดีไปแปดอย่าง ไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรตามลำพัง เหมือนมีเครื่องทุ่นแรง ไปไหนมาไหนก็มีคนเปิดทางสะดวกให้ อะไรจะดีขนาดนั้น แต่สิ่งสำคัญควรทำตัวสุภาพ ถ่อมตัวไว้ก่อน เวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เขาจะได้เอ็นดูเราครับ มอบความไว้วางใจ มอบสิ่งดีๆให้ และหากมีปัญหาติดขัด ก็ควรปรึกษาผู้รู้ก่อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆครับ จะช่วยลดปัญหาที่ตามมาได้ ส่วนด้านการเงินในช่วงครึ่งปีแรก ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ รายได้ประจำยังมั่นคง และมีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆเข้ามา แต่ต้องระวังอาจนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายจุกจิกที่เข้ามาไม่หยุด อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล หรือค่าซ่อมบ้านที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่พอเข้าสู่ครึ่งปีหลัง การเงินจะฟื้นตัวดีขึ้นครับ ทั้งรายได้ทางตรงและรายได้เสริม จะทยอยเข้ามาดีขึ้น บวกกับรายจ่ายหนักๆไม่ค่อยมีแล้ว ทำให้กระแสเงินที่เข้ามาไม่ค่อยรั่วไหลออกไปมากนักครับ เคล็ดลับก็คือ ไม่ควรเก็งกำไร หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง อาจทำให้ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ได้อีก และควรมองหาเทคโนโลยี หรือตัวช่วยใหม่ๆ เพื่อเพิ่มรายได้ ส่วนด้านโชคลาภ ช่วงครึ่งปีหลัง เด่นชัดขึ้นครับ มีโอกาสได้โชคใหญ่ บุญหล่นทับไม่ทันตั้งตัว ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปนะครับ ส่วนด้านความรัก ปีนี้ดูจะผันผวนไม่แน่นอน มีเหตุการณ์หลายอย่างที่มาบั่นทอนความรู้สึก ให้ความรักความสัมพันธ์ จืดจางลง หรือลดน้อยลงไป ต้องใช้ความเข้าใจกันให้มากๆครับ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้พ้นปีนี้ไปได้ แล้วก็จะดีขึ้นเองครับ สำหรับคนโสด งานยุ่งจนไม่มีเวลา ความสัมพันธ์ที่เข้ามาจึงต้องใช้เวลานานครับ ใครทนได้ก็คือคนที่ใช่ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ปล่อยเขาไปเลยครับ ถือว่าเป็นการคัดคนไปในตัว ส่วนคนมีคู่ มักมีแนวโน้มเจออุปสรรคเรื่อยๆ หรือเรื่องไม่คาดคิดที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้า ระวังการทะเลาะที่จะเกิดจากความเครียด เกิดจากการจัดการอารมณ์ที่ไม่ดี ควรพูดจาถนอมน้ำใจกันให้มากครับ และรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายให้มากด้วยครับ ส่วนด้านสุขภาพ ปีนี้เป็นปีที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ สุขภาพอาจไม่แข็งแรงเท่าปีก่อน และมักมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปอด หัวใจ และก็หลอดเลือด อาการเพลียง่าย และอาการป่วยจากอากาศเปลี่ยนแปลง เช่นไข้เปลี่ยนฤดู วิธีป้องกันคือ หากรู้สึกว่าไม่สบาย มีอาการแปลกๆ ร่างกายฟ้องว่าผิดปกติ ต้องไปหาหมอทันทีครับ และอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีด้วย ควรกินอาหารไฟเบอร์สูง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มหนัก นั่งนาน หรือว่านอนดึก จะช่วยป้องกันอาการเหล่านี้ได้ครับ ต่อมาเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวง เสริมสิริมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ เริ่มจากสีมงคลกันก่อนเลยครับ ที่จะมาช่วยเสริมดวง เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เสริมสง่าราศีให้แก่คุณ ปีนี้ให้ใช้สีม่วง สีชมพู และก็สีเขียวเป็นหลักครับ ทั้งสีเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือว่าของใช้ต่างๆ ใช้ได้ทั้งหมดครับ ต่อได้เลขนำโชค ปีนี้ก็คือเลขสาม เจ็ด หก เจ็ด ก็นำไปใช้ได้ทุกอย่างเช่นกันครับ จะใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ หรือว่าตั้งเป็นรหัสผ่านก็ได้ครับ เสริมดวงเรื่องสุดท้าย คือทิศมงคลที่ถูกโฉลกกับคุณ บางครั้งทิศเหล่านี้ก็นำข่าวดี นำเรื่องดีๆมาให้ หรือว่าเป็นทิศที่ให้โชคแก่คุณ ได้แก่ทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ สามทิศนี้เป็นทิศมงคลสำหรับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจทุกประการครับ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีความสุขกาย สุขใจ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี ตลอดปีม้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ